สวัสดีครับ สวัสดีสุขุทุกคนครับนี่อยู่กับช่องเหมียวบาสพาเพลินคือเก่านะครับเนาะ คลิปนี้ก็พามาอยู่คอกหมูนะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศครับ ตอนนี้ให้ลูกชาย ตักขี้หมูครับทำความสะอาดคอกนะครับเนาะ ตักขี้หมูไปไว้ฟังปูนคอยตักขอกปูนไว้ฟังปูนครับ นี่คือ ลูกหมูนะครับเนาะ นี่ครับ ยังอยู่หาหกโต บรรยากาศ พอ มาตัก มาไว้แล้วก็ตักออกไปพักไว้ข้างนอกก็สิเอารถไถหน่อยมาขนไป ใส่ หน้านะครับเนาะ นี่ครับ ขี้หมูก็ใส่หน้าได้ครับให้เขางามคือกันขี้งัวก็ใส่ได้ครับ หมูก็ใส่ได้บรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่ครับ เลี้ยงหมูนี่ก็ต้นทุนก็ บ่หลายหรอกครับ บ่ได้ใช้ต้นทุนหยังหัวอาหารบ่ได้ซื้อให้เขากินนะครับ อยู่นี่ก็มีหมูมีเป็ดเนาะครับเนาะเป็ดเพิ่นก็กำลังออกไข่ อันนั้นไปปิดน้ำไว้นะ เป็ดก็กำลังออกไข่ นี่ครับไข่เป็ดนะครับนี่ก็ได้ประมาณ ได้อยู่แผงหนึ่งเนาะเก็บไปใส่แผงขายครับ บรรยากาศอาชีพเสริมนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศ ผู้ใด อยากเลี้ยงหมูแบบนี้ก็ เลี้ยงได้นะครับคันอยากเลี้ยงเพราะว่า ผมบ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร นี่ครับ ผมก็สิ ทำแหน่เกษตรอาหารในครัวเรือนเนาะครับ มาเทให้เพิ่นกินส่วนรุ่นนี้ก็ ขายไปจนว่า มีอยู่ประมาณ 6-7 โตขายไปหมดนะรุ่นนี้ยังตัวเดียวครับ ตัวนี้เอาไว้ครับเพราะว่าเขาจอง เดี๋ยวเขาสิมาเอาเนาะครับ ส่วนมากลูกค้าจองก็สิต้องมัดจำก่อนเนาะครับ มัดจำแล้วก็จังสิเอาไว้ให้ได้นะครับการบ่มัดจำก็คือ ต้องมาเอาเลยจังซี่ นี่ก็ลูกเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดลูกเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ
ไอพี่
นี่เพิ่นได้2 เดือนแล้วครับ
ไอพี่ เร็ว
นี่ลูกหมู2 เดือน2 เดือนน้อยๆล่ะ อาชีพเสริม ส่วนฝั่งปู้นกับเป็ดครับ เป็ด นี่ครับ บรรยากาศอยู่คอกหมู มาเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจเนี่ยเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ